ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลาก่อนที่จะเจริญพประกรรมฐานในวันนี้พระยาค้อนํำบุคคลตัวอย่างสำหรับบคุคคลตัวอย่างนี้ก็ต้องมีความประพฤติเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานและบรรลุมรรคผลมาเล่าให้ดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้รับทราบเพราะว่าการปฏิบัติประกรรมฐาน เรามักจะมีความเข้าใจกันว่าต้องทำอย่างนั้นบ้างต้องทำอย่างนี้บ้างจึงจะบรรลุมากผลบางทีก็มีความรู้สึกว่าคำสอนที่ผมสอนไปมากๆแล้วก็คำสอนนี่ดูว่าจะล้นเราก็จะต้องปฏิบัติตามเสียทุกอย่างมันจริงจะบรรลุมากผล ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะหนักใจสำหรับบรรดาทนักปฏิบัติเต่ความจริงการปฏิบัติประทรคำสั่งสอนขององค์สมเด็จตุสมาสัพุตธเจา้านี่ถ้าว่าเรามีใจจริงแล้วแล้วก็สามารถจะจับธรรทหมดใดหมดหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติ ก็มีโอกาสจะบรรลุมรคผลเหมือนกันไม่จําเป็นต้องปฏิบัติทุกอย่างแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าตรงเทศมามากก็ทั้งในเพื่อให้เป็นไปตามอัตยาสาัยขบคคนผู้ปฏิบัติเพราะว่ามีอัตยาสายัยมีกําลังใจไม่เสมอกันถ้ามีกําลังใจดีๆตั้งใจจริง อารทำคำสอนเอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรยากเลยที่เข้าใจว่ายากก็มีความรู้สึกว่ายากก็เพราะว่าตนเองสร้างความยากให้เกิดขึ้นในจิตต่อไปก็มาดูตัวอย่างเอวบาคนนี้ก็ปฏิบัติได้ดีช่วเวลาคืนเดียวก็สามารถทำได้ <c oughs> แล้วท่านบนนี้มีความรู้สึกอย่างไรมีการปฏิบัติแบบไหนความจริงเรื่องนี้เมื่อวันรระิีแล้วก็เทศมาแล้วครั้งหนึ่ง <c oughs> แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายมากคลุกคลากไปยหน่อยร่างกายร่างกายเพลียเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ว่าบางทีท่านหลายจะไม่ได้สังเกตก็ค,คิดว่าผมปกติ เรื่อเรามีว่าในสมัยมาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทพธเจ้าทรงประทิดาเด็จประทับยับจั้งสมราณิทิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารสมปรารภท่านพระหกุติกะเทลีตอนนี้ท่านอาจจะแปลกใจนะ ถ้าท่านบูนี้เป็นผู้หญิงผมใช้คำว่าท่านพระปุตกะเทรีเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์เป็นแล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วผมถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้เลิศทางนั้นเลิศสำหรับผมแต่คนอื่นจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบแต่องค์สมเร็จพระหามุนีจะได้จัดพระธรรมเทศนาว่า <c oughs> โยจะวสสตังชีเวเป็นต้นเนืนความนี่โดยย่อความจริงเนื้อความนี้มีนิดเดียวในเนื้อความมีอยู่ว่าพระอนนทกล่าวว่าได้ยินว่าในตรคกคูลต่คกูหนึ่งในเมืองสาวัตถีตระกูลนี้มีบุตริกันเจ็ดคนและก็มีทิดาเจ็ดคน เมื่อวันพราดนี่เขว่าเจ็ดอย่างเดียวไม่ได้สองเจ็ดเพราะว่ากำลังป่วยมากอาจจะพลาดั้าไปบ้างท่านที่บันทึกเสียงไว้ก็ต้องขออภัยด้วยคือว่ามีลูกผู้ชายเจ็ดมีลูกผู้หญิงเจ็ดลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงทั้งหมดนั้นก็จเจริญวัยใหญ่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานเป็นแล้วก็มี แต่ว่ายังอยู่ในว่านรวมกันยังไม่มีใครแยกท่านนี้เพราะว่าท่านพ่อมีนโยบายที่ยังจะไม่ยอมให้บุตรแยกออกไปจากเรือนให้ประกอบกิจการงานร่วมกันแบ่งสันปันส่วนระหว่างกาัตริสมัยธมรนดาก็าเรียกว่าเป็นสหกรณ์ร่วมกันไอ้สหกรณ์นี้ประว่าทำงานร่วมกันแบ่งผลได้สมให้สม่ำเสมอกัน สำหรับท่านพ่อได้ใ,ให้ความสุขกั a มาลูกลูกๆทั้งหลายตามสมควรที่ึงมีท่านกล่าวว่าในสมัยต่อมาท่านพ่อของชนหลายเหล่านั้นก็ตายที่จำไม่ดีนะว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย <c oughs> ไม่ใช่เย่าะานั่งตายแต่คนที่เล่าเรื่องให้ฟังที่แม่เราเองเนี่ยกำลังฟังกันอยู่นี่ก็รู้จักตายเป็นเหมือนกันให้มีความรู้สึกอย่างนั้นถ้ามีความรู้สึกไว้ยอย่างนี้เสมอๆแล้วก็ดีทุกคนแต่คนได้มนึกความตายนี่ไม่ดีก็จิตมันก็หนักไปในความโลภความโกรธความหลงไม่รู้จักประมาณตัว หรือว่าไม่รู้จักหาความสุขที่เพิ่งมีมาข้างหน้าในสมัยเมื่อตายไปแล้วหรือ <c oughs> ว,ว่าความสุขที่เพิ่งได้ข้างหน้าก็ได้แก่ทานนมัยคือบุญในกินสงเด็จการบริจาคทานศีลหม่บุญในสเด็จการดักษาศีนภาวนาไม่บุญสมเด็จการเจริญภาวนาสามรายการน,นี้จัดว่าเป็นมหาสมบ,บัติของบุคคลผู้ล่วงรับไปจากโลกนี้ จะมีสมบัติใหญ่ในตามดัมบาลีได้กล่าวว่าท่านมาหาอุบาสิกา <c oughs> คนนั้นเมื่อสามีตายไปแล้วท่านแม่ <c oughs> ก็ยังไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติให้กบับบรรดาลูกสิงและลูกชายทั้งหลายก่อน หรือว่ายัางให้ลูกหญิงและลูกชายอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมบ้านทํากินร่วมกันแบ่งกันกินร่วมกันไปไปลางพลางก่อนในครั้งนั้นบรรดาลูกหญิงและลูกชายท่างไหลเขาก็พากันพูดเขก็พากันบน่นเพราะว่าเมื่อวีดาตายไปแล้วเนี่ยพ่อตายไปแล้วแล้วก็ท่านแม่นี่ยังไม่ตาย แล้วแม่ก็จะมาหวงทรัพย์สินไว้เพื่อประโยชน์อะไรเพราะกองทรัพย์มรดกนี่มันก็มีมากแม่คิดว่าถ้าแบ่งให้พวกฉันไปแล้วแล้วพวกผมไปแล้วแม่คิดว่าพวกผมหรือวพ,วพวกฉันยังไม่อาจที่จะเลี้ยงแม่ได้หรือ,อยังไงนี่เป็นวาทถ้าของลกูกตามธรรมบาลีเท่าไหร่อย่างนี้แต่ว่าผมแก้มาเป็นภาษาไทยล้วน สำหรับท่านแม่ฟังคำของลูกทั้งหลายเหล่านั้นก็นิ่งเสียแขาพูดในตอนแรกท่านก็นิ่งต่อมาบรรดาบุตรทั้งหลายเหล่านั้นพูดลูกหญิงลูกชายก็พูดกันบ่อยๆพากันคิดว่าพวกลูกๆบรรดาลูกๆพากันคิดว่าพวกเราจะต้องเร่งเราให้ท่านแม่ในช่วยกันแบ่งทรัพย์สินใก่อน พราะว่าท่านเรแก่แล้วเวลานี้ท่านพ่อตายถ้าท่านแม่ตายไปสิเครื่องทรัพย์สมบัติมันจะยุง่งนี่เรื่องของคนเลวมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ความจริงถ้าพวกลูกหญิงลูกชายรวมทั้งหมด14คนถ้าว่าแกจะไม่ยุ่งสังอย่างเดียวก็ไม่มีใครจะมายุง่ง เมื่อทรัพย์สินของพ่อแม่มีเท่าไรก็พา,พากันแบ่งสันปันส่วนเท่าๆกันมันก็หมดเรื่องตอนนี้พวกแกไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าให้แม่แบ่งเสียก่อนก่อนที่แม่จะตายแล้วท่านแม่ก็เลยเห็นได้พวกลูกก็พูดบ่อยๆว่าแม่คนเดียวนะ่ะลูกเลี้ยงได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงลูกหญิงทั้งเจ็ดคน ลูกผู้ชายเจ็คนรวมเป็นสิบสี่คนพ่อกับแม่สองคนเลี้ยงลูกมาได้แต่ว่าลูกสิบสี่คนจะเลี้ยงแม่ไม่ได้จะเได้แม่คนเดียวเท่านั้นเมื่อพวกลูกกะเขาพูดแบบนั้นบ่อยๆท่านแม่ก็ใจอ่อนคิดว่ายังไงยังไงลูกก็คนจะเป็นลูกคงจะไม่ทิ้งแม่ให้ตายจึงได้แบ่งทรัพย์ปันส่วนกันโดยความยุติธรรม แบ่งเป็นคนละส่วนละส่วนละส่วนก็เป็นคนมีสมบัติมากอยู่ในฐานะขั้นเศรษฐีทรัพย์เป็นก็เยอะนี่ตอนที่แบ่งทรัพย์ไปแล้วเมื่อเวลาล่วงไปได้สองสามวันเพราะว่าในระหว่างตอนต้นแม่ก็อยู่กับลูกชายคนโตนี่ลูกเสียภยัยก็เลยนั่งบนก็บนกับผัวเขานะ ว่าคุณแม่นี่มาอยู่กับเราในเดือนเท่านั้นเหมือนกับว่าให้เราเหมือนกับเหมือนกับว่าท่านแบ่งทรัพย์ให้เราในไว้สองส่วนเออความจริงทรัพย์ที่จะมีอยู่ท่านก็บแบ่งให้คนอื่นเป็นคนละส่วนส่วนได้ว่ามีสิบสี่คนเอาสิบสี่หารได้ไปนคนละเท่าเท่ากัน <c oughs> แต่คุณแม่ท่านก็มานั่งกินอยู่ที่บ้านเราคนเดียวบ้านเดียว ท่ามา่ได้แบ่งให้เราสองส่วนถ้าเราสองส่วนเกินก็จะบ้เขาหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนของท่านแม่ท่านจะมานั่งกินนั่งใช้อยู่กับเราเอาเป็นส่วนของท่านก็เห็นเป็นเห็นว่าเป็นของไม่แปลกแล้วนี่แม่แบ่งให้เราส่วนเดียวถ้าคนอื่นจะมานั่งกินนั่งใช้กับเรานี่เราก็แย่นี่นะเวยนะแม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ สิบสี่คนแต่ว่าลูกคนเดียวลูกสิบสี่คนนี้จะเลี้ยงแม่ไม่ได้ในตอน,นี้สำหรับท่านแม่แม่ถูกที่ถูกลูกสะพ้ายก็ดีถูกลูกชายก็ดีก็นั่งบนในทํานองเดียวกันว่าแม่ทาไมไม่ไปบันอื่นมา,ลาเลยจ้ากินข้าวกินปลาไม่ใช่เงินใช่ทองนี่บ้านนี้บ้านเดียวนี่ผมก็แย่ดี่รับ ส่วนน้องๆอ,อ,อีสิบสามคนก็ได้กำไรเพราะทรัพย์สินมันได้เท่ากันนี่ท่านแม่ทนก็บ่นไม่ไหวก็ไปบ้านคนอื่นไปบ้านลูกไม่ต่อนะไรแม่ท่านไล่ถึงสิบสี่คนแล้วคืนนี้มันไม่จบกลจะ <c oughs> ไปบ้านลูกคน,นที่สองที่สามที่สี่ถึงคนที่สิบสี่มันก็พูดแบบเดียวกันพูดอย่างเดียวกันหาว่าแม่ไปเบียดเบียน ือมันดูเถอะท่านที่มีลูกทั้งหลายยังไม่ดีแต่คนอยากมีลูกไม่มีลูกก็อยากจะมีลูกมีลูกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยากจะมีลูกผู้ชายมีลูกผู้ชายแล้วก็อยากจะมีลูกผู้หญิงเมื่อมีลูกขึ้นมาแล้วท่านลูกดีก็บุญตัวถึงยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยได้ทุนคืน มีแต่จะหมดไปถ้าแกมีน้ำใจดีมันก็น่าคิดถ้าไปโดนลูกอากตันยูไม่รู้คุณแบบนี้แค่ก็ต้องเป็นแบบแบบท่านพูกนี้แหละเป็นนั้นว่าท่านแม่ถูกดูหมิ่นถูกถูกดูมินจากลูกหญิงจากลูกชายสิบสี่คนไม่มีใครเขาต้องการท่านท่านจะว่านั่นงคิดว่านี่ประโยชน์อะไรนะที่เราจะมานั่งอยู่ในสำนักในที่ทุกคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ความจริงลูกพวกนี้มันเป็นลูกอกตันอยูไม่รู้คุณเราก่อนที่มันจะเกิดเราอุ้มท้องมันมาแสนจะลําบากการคลอดทั้งทีก็เต็มไปได้วยทุกขเวทนาอย่างหนักเวลาที่มันเด็กๆเกณฑช่วยตัวมันไม่ได้เราก็ทําทุกสิ่งทุกอย่างนอนก็ไม่เต็มตื่นกินก็ไม่เต็มอิ่ม <c oughs> แสนลําบ,บากตัวแการทั้งปวงพวกความรักลูก แต่ถ้าว่าลูกกับสนองความรักและความอากตัญอยู่ทราบสินทั้งหลายเหล่านี้เราสามีพัญญาสองคนหามาเจ้อคนนี้มาครองทราบคนแล,ล้วกลับไม่รู้คุณในเราสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คนในใะคุณแบบนี้เราก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี่ ตั้งตัดสินใจว่าถ้าทัดธนบัตรนี้เป็นตนไปเราจะไปโปรดเป็นนามพิสุนีเป็นพระนี่วัดนี่เขารับของที่คนไม่ต้องการเรียว,วัดไม่มีจังไรแมว 5, ห้าม้าหกเขาบอกว่าทํางบ้านเขาเลี้ยงมันมีจังไรเขาก็มาปล่อยวัดมีคนที่เขาไม่ต้องการ่นข้าววัดฟัดก็ไม่รังเกียจ พระวัดเป็นเขตอดุดมมงคลเมื่อน,นางคิดอย่างนี้แล้วก็ไปสู่สำนักของนางไปสู่นีเขอบรรพชาขอบรรพชานางบิสุนีทั้งหลายเหล่านั้นให้บรรพชาแล้วนางได้อุปสมบทปรากฏไว้ชื่อว่า,าพระหหปติกาเทรีคำว่า,าพระหหปติกาเทรีนี่แปลว่าวระเทระผู้หญิงนะเทระผู้หญิง ผู้มีบุรมาก <c oughs> นางคิดว่าเราบทในเวลาแก่เราก็ไม่ควรจะประมาทในชีวิตย,ยิงควรจะปฏิบัติแกนาบิสุนีทั้งหลายนานคิดแล้วว่าจะทำสมณธรรมตลอดคืนนี่หมายความว่าเธอตั้งใจไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนาบิสุนี เมื่อเวลาบวชเข้ามาที่แรกท่านพระอุปชายก็ให้กรรมฐา,านห้าวเกสาโรมานะคาทันตาตะโจแต่ความจริงนี่ไม่ใช่เขาไม่ด้ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้นีแบบนน่สมัยนี้ก็ให้กันให้กันไปให้กันมาบางทีอุปชาไม่รู้ในเวลานั้นพระบวชก็มาท่านพระอุปชายก็สอนอุปชาใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า เราสอนให้พยายามเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์และว่าคนเราทุกคนในโลกไม่มีอะไรเป็นที่เึื่งแน่นอน,นสภาวะของโลกทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเก็ตามมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นและมีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นสุด ชาวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์มนุนำปิดุขังความตายเป็นทุกข์โศกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์จะนั้นขอเธอทั้งหลายจงตัดอะไรในชีวิตเธอร่างกายเสียจงตัดความมาเลยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียหมด เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์การเกิดเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่เกิดต่อไปขึป้นชีอว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเราจะวางภาระขันห้าของเราเสียจะวางภาระขันห้าของบุคคลอื่นเสีย จะวางวัตถุทั้งหมดเสียจากจิตใจถือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเราดปวของเราจงอย่ามีความผูกพันในขันหา้าพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้นางตั้งใจฟังนี่นก็คิดคิดว่าเออจริงนะหัวเรารักกันแย,ย่ตายก็ตาย,ตาย,ตายไปเสียแล้ว ไอ้ลูกที่เรารักจริงกว่าชีวิตมันก็กระตันอยู่ไม่รู้คุณเราทรัพย์สินที่เราหามันได้เพราะแบ่งให้มันไปมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของมันไปอยู่บ้านมันมันก็หาไว้แย่งกินแย่งใช้อันนี้พระพุทธเจ้าทันเทจริงเธอจึงตั้งใจว่าเราจะทำวัดปฏิบัติกัรพัฒน,นาวิสุนีนี้ให้ถึงที่สุดด้วยความกระตันอยู่รู้คนที่ท่านให้อุปสมบทบััต แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้คืนนี้ทั้งคืนเราจะทำสมณธรรมคืนอย่างรุ่งถ้ามันไม่ได้ก็มันตายไปเส้ยร่างกายจังไรนี่เราไม่ต้องการเเวลานี้โผั่ก็ตายแล้วลกูกลูกกระตออัญยูไม่รู้คุณเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งขึ้นชีวิตโลกที่จะหาเป็นที่พึ่งไม่มีสำหรับเรา ขันห้าของเราและร่างกายของเรามันก็กําลังจะพังเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเราจะทําจิตตัดก,กังวลทั้งหมดคือไม่มีความเยื่อใยในร่างกายไม่มีความเลื่อยเยื่อใยในโลกบุตรธิิดาไม่มีความเยื่อใยในทรัพย์สินไม่มีความเยื่อใ,ใยอใ,ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก <c oughs> เมื่อเธอตัดสินใจอย่างนี้แล้วเจอมือจับเสาต้นหนึ่งภายใต้ถุนกุฏิเขาเรียบรสานะเดินเวียนไปตามเสทาทำสมณธรรมแบบจงกรมเพราะเป็นคนแก่นี่มันมืดมืดไม่มีกระแสไฟสวาา่างเราก็มือจับเสาเพือ่อแตะเสาเดินวนเสาเมื่อเวลาจะเดินจงกรมก็มือไปจับไปต้นไม้ต้องคิดว่า สีสาของเราอาจจะกระทบต้นไม้นี้คนใดเพราะมันมืดจึงจะแตะต้นไม้ต้นโน้นบ้างแปะสาวต้นนี้บ้างกันเพราในป่ากันตนจะชนต้นไม้ตายเดินบนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นทำสมณธรรมนมกถึงไวลททำคำสั่งสอนได้คิดว่าเราจะทำตามธรรมดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงแล้ว เออทั้งเมื่อเธอตามเลกถึงทานั้นอยู่ในขณะนั้นเองรำดับนั่นองค์สมเด็จพระสมมาสุมพุเธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎดีทรงแผ่ฉับพันรางสีสรัศมีอุเบการมาเฉพาะหน้าเพื่อแต่กำแนงว่าพรหุปุติกาพรหุปุติการอง,งเสียงกชื่อ ความเป็นอยู่แม่ครูเดียวของบุคคลที่เห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วย่อมประเสรฐกว่าคนที่มีความเป็นอยู่ร้อยปีของบุคคลผู้ไม่นึกถึงธรรมแล้วไปเห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วแลวพระองค์ก็ทรงตัดเป็นพุทธพาสิทธว่าพระหุปุติกาก็ผู้ใดไม่เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม ึงเป็นอยู่ร้อยปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นทํามันยอดเยี่ยมเปริเเกิกว่าเป็นไหนไหนองสมเด็จพระจอมไตรบริมศัสดิ์แสดาตรสเทียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านพระโธธพุปิการปัรลุอลาตผลน,นี่ที่นำเรื่องนี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ให้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเป็นกำลังใจขอท่าน เวลาที่ท่านจะเจริญสมถธรรมประพฤติธปฏิบัติในธรรมะคำรองทรงส,งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้มีกำลังยอดจะกำลังใจยอดเยี่ยมแบบนี้เอาจริงเอาจัง <c oughs> ไม่ใช่สักเต่าว่าทำตนเป็นผู้รู้ทำตนเป็นนักปฏิบัติสมถกรมมร,กรมฐานนิพพานกรรมฐาน แตรว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายบ้างมีความผูกพันอยู่ในทรัพย์สินบ้างมีความผูกพันอยู่ในคนที่เรารักบ้างคําว่าคนที่รักนี่ไม่ได้ไหมายความว่าคู่รักเสมอไป <c oughs> หมายถึงคนดีเนื่องถึงกันถ้าจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอย่างนี้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จตัวสมาสมัมพุทธเจ้าส่งสอนแล้วนี้ต้องดูตัวอ,อย่างพระอุปติกาพระอุปติกาเออท่านผู้นี้ท่านวางทุกอย่างเอาจริงเอาจังที่ตัดสินใจว่าเราจะทำสมณธรรมคืนนี้คืนยังรุ่งมันจะตายเสียก็ตามที กำลังใจตอนนี้ตรงกับกำลังใจเขาองค์สมเด็จปัินสีเมื่อวันที่ยมบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณที่สมเด็จพระพิตรมามทรงตัดว่าเราไม่บรรลุสัมสมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เลือดเนื้อใจเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินสีจะตายก็ช่างจะไม่ยอมลุก <c oughs> อย่างนี้ชื่อว่าเป็นอารมณ์ตัดขันห้า ไม่มีความเยื่อใย,ยอยู่ในขั้นห้าท่านว่าหูปุติการนี่ก็มีคติเช่นเดียวกันเมื่อท่านมีคติเป็นอย่างนี้และมีอารมณ์เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินศีทรงชมเชยท่านก็ได้บรรลุอรา,อาัตผลที่นั่งขอบรรดาท่านพุทธศสาสนิกชนผู้ศักดับแล้วทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุทธเจ้าจริงๆเพื่อสมกับคําว่าท่านเป็นพิสุท่านเป็นสมมเณรนท่านเป็นอ,มบ,อมบาสุอมบาสิกาก็ขอให้เตียตั้งกําลังใจของท่านให้เหมือนกับพระอุปติกาคนนี้ตัดก,กังวลตัดความห่วงใยใดเทสิน แต่จงวนแม้แต่ชีวิตของท่านคิดว่าเราต้องการทำทำเท่านั้นที่จะเป็นเหตุบรรดาลความสุขให้แก่เราเอาละท่านนันไลายมองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วเรื่อการบันทึกนี่ถ้าว่าใช้บันทึกมากเกินไปเวลาถ่ายทอดเกษตรขาดบ้างหลังขาดบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว่าต่เพียงเท่านี้ขอความสัขดิ์สิทิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จึงมีแด,ดบันดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังนำไปปฏิบัติตองทุกท่านสวัสดี